โค้งตรงที่ก่อนขึ้นหอสวดมนต์ในซ้ายมือ เลยเลยกุฏ ที่ เอ่อ ท่านเล็กอยู่อะ เลยขึ้นไปหน่อย คือถ้าเราทำแล้วมันก็ต้องทำทางเข้าออกให้รถมันเข้าได้ หรือรถไฟฟ้า เล็กๆเนี่ยพระป่วยได้เข้าออกได้ คืออย่างนี้จุดประสงค์ก็คือว่า โยมเขามาดำริ ก็จะสร้างสถานที่ ให้พัก พระที่ป่วย หรือดูแลพยาบาลนั่นนะดูแล พระดูแลพระผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ <coughs> ถ้าทำแล้วเนี่ยก็กะว่าจะทำสักสองห้อง นะต่อไปเลยต่อยาวไปเลย แล้วห้องน้ำก็น่าจะสองห้องเหมือนกันถ้าสองห้องห้องน้ำสองห้อง เออ ไม่ใช่ที่เก็บเครื่องมือ คนละเรื่องกันแล้ว โอ้ยพระไปทำอะไรเครื่องมือแพทย์รักษากันเองไม่มีใครเป็นแพทย์ได้ เออเวลาป่วยมากๆก็ไปโรงพยาบาล เออเวลาพักฟื้นก็มา พักบางที อยู่ตามกุฏินะ จะไปเยี่ยมไปอะไรก็เลยมันไม่สะดวก ก็โยนมาอยู่ตรงนี้เวลาป่วยหายป่วยแล้วก็ไปอยู่กุฏิ อย่างนั้น <coughs> เหมือนอาตมาก่อนนี่เคยไปพักอยู่ด้วยสี่สิบกว่าปีป่ะ แต่บนตึกโยบุญมานะตรงนั้นเขาสร้างตั้งแต่พศ สิบหกป่ะ ประมาณสักห้าสิบปีได้ไหมเนี่ยพศสิบหก ทีนี้ ตอนนั้นยังแข็งแรงมันก็ขึ้นได้ แต่มาอยู่ตั้งแต่พศ เอ่อภาษาที่สองนะอยู่ที่ตึกกันนะ หลวงพ่ออยู่แถบเราอยู่แถบ พอเราไปอยู่หลวงพ่อก็ลงไปอยู่ล่าง แต่ตรงทางโค้งที่ไปกุดบำรุงอะ ตอนนี้มันพังไปแล้วเตะนะสร้างสองหนแล้วตรงนั้นนะปวกกินหมด <laughs> เขาบอกว่าเขาทำไม่ ส้วมอะ ขึ้นมากุฏิใช่ไหมมันพื้นไม้อะมันก็ขึ้นในนั้นนะเพราะไม่ได้ใช้อ่ะ ขึ้นมาตามส้วมมันแห้งใช่ไหมล่ะขึ้นมาก็มากิน ไม้ใต้ถุนบ้างกินฝาผนังบ้าง ไม่ค่อยมีใครอยู่ เออกินหมดเพราะฉะนั้น <coughs> การทำห้องน้ำมันจะต้องทำให้ ห่าง ให้ คือไงเราต้องเทพื้นก่อนไม่ให้ปลวกมันขึ้นอ่ะ เราจะเอาห้องน้ำไว้ตรงไหนเนี่ย มันต้องเทพื้นเดียวไปหมดแหละแบบเนี้ย จะเอาห้องน้ำไว้ตรงไหนแล้วก็ฝังท่อขึ้นมา เออโผล่ขึ้นมา อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ขุด ขุดแต่ถังส้วมมันไม่ยากเพราะเรามีแมคโครสมัยก่อนมันขุดยาก ยังใช้แรงคน เดี๋ยวนี้ขุดพักเดียวเนี่ย เออถ้าเรา จะให้ผลก็ก่ออิฐ มันกว้าง ไม่เต็มแล้วไม่มีการเต็มไม่ต้องไปถ่าย ถ้าลองเนี่ยมันแคบ คราวนี้ไอ้แล้วที่น้ำมันซึมเนี่ยมันซึมไปได้ไม่ ระบายไม่ทันใช่ไหม เดี๋ยวมันก็เต็ม ถ้ามันกว้างๆหน่อย อ่ามันจุก็จุแล้วก็ ที่น้ำที่มันจะไปข้างๆนะ <coughs> มันก็ไปได้ รับน้ำไปที่มีอยู่ได้เยอะ มันกระจายน้ำความชื้นได้เยอะ เหมือนที่มาเคยแก้ คนสักสามสิบก็ไม่เต็ม นะ สูงความสูงสักสองเมตรมาก่อกันตอนคืนแหละ แต่ล่างในก่อไปชั้นที่สองประมาณแค่เนี้ย ไม่แค่นี้ก็ไม่ถึงนะน้ำ <laughs> ไม่ขังมาถึงนี่หรอก เพราะมันกว้างใหญ่มาทำไว้ กว้างผ่าตรงกลางสองเมตรสองที่ตรงเนี้ยที่เดียว แถวเนี้ยแต่ก่อนห้องน้ำอยู่ใต้ล่างมันมีบ่อบาดาล มันไม่ชีก็ไปส่งน้ำไปที่นั่นแต่ก่อนนะ แล้วของพระเอ่อ แล้วก็เรือนรับรองนะที่นึง เอามาไปทำไว้อะ สองที่ไปก่อไว้ ไม่มีการเต็ม นะ <coughs> ขึ้นมาสัก สามสิบเซนเนี่ยมั้งน้ำฝาก็เทเอง หนาประมาณนิ้วครึ่ง แล้วทำสำหรับไว้ฝาเนี่ยให้ มันห้าสิบคูณห้าสิบเมตรอะห้าสิบเซนอะ มันยกได้เปิดได้ เปิดดูได้ อย่างนั้นน่ะเราจะท่อทำท่อระบายให้เวลาเรา น้ำเทลงไปมาอากาศมันขึ้น ถ้าอากาศมันขึ้นมันอั้นมันอั้นมันก็ตีกลับ ไปที่ โถส้วมน่ะ นะเพราะมันไม่มี มันก็แรงดันลมพวกนี้มันอั้นมันก็ขึ้นไปบน <coughs> ดีไม่ดี แต่ส้วมที่ลาดมาก็ไม่เล็ก นะ คือน้ำไม่มีการขังนะโยม แห้งเปิดอะไรก็แห้ง เนี่ยไม่ขังเนาะ อย่างนี้เมื่อไหร่มันจะไปเต็มเนาะ ไม่มีโอกาส เออไม่มีโอกาสที่จะเต็มอะไม่มีโอกาสที่จะถ่าย เพราะฉะนั้น <coughs> สิ่งที่เราเคย เอ่อประสบการณ์ ถ้าท่อ ร้อยหนึ่งท่อแปดสิบเดี๋ยวก็เต็ม ยังไงเดี๋ยวก็เต็ม นะ แต่ว่าเต็มช้าเต็มเร็วก็ว่าไป แต่ถ้าเราทำแบบที่มาทำเนาะ เดี๋ยวที่หลวงพ่อสำรวมทำกุฏิห้องน้ำพระแล้วก็กุฏิไอ้แถว เอ่อศาลาใหญ่นะแปดห้องเหมือนกันนะ ไม่เต็มแล้วอย่างนั้นนะไม่เต็มแล้ว ไม่มีโอกาสได้ถ่ายพวกเราชีวิตของพวกเราเนี่ยนะ เดี๋ยวตอนช่วงนี้มันไม่ได้ใช้มันก็ซึมไปหมด ใช่ไหมล่ะ <coughs> มีตรงนี้เต็มเพราะว่าก่อลอยขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยห้อง ห้องน้ำตรงที่ข้างๆศาลาชักเนี่ยมันมีเต็มเหมือนกันนะ อย่าว่าไม่เต็ม เพราะว่า <coughs> ไม่ได้ฝังลงไป มันก่อลอยขึ้นมา จะเห็นได้นะการซึมน้ำใต้ล่างมันไม่ค่อยมี ไม่ดีเท่าไหร่ด้านข้างมันก็ซึมไม่ได้ นะด้านข้างซึมไม่ได้มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาถ้ามันซึมด้านข้างได้ แล้วก็ ด้านล่างได้ ยังไงก็ไม่เต็ม เพราะฉะนั้นลองส้วมนะเห็นไหมก็เจาะรูว่าใครไม่อุดรูล่ะ <coughs> ถ้าอุดรูก็ถ้าแบบโน้นดิ ไอ้รุ่นใหม่อะไอ้ที่เขาทำอะไรอะไปถังดำๆเขียวๆอะไร อย่างนั้นนะมันซึมไปได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องถ่าย <laughs> อย่างนั้นมันซึมไปไม่ได้เลยเดี๋ยวน้ำไม่เข้าก็จริงแต่มันก็ต้องเต็ม นะอย่างนั้นนะเต็มเพราะว่า <coughs> แถวตลาดอะ น้ำมันใต้ล่างมันเป็นน้ำ ที่มันมีน้ำอยู่แล้ว ถ้าฝนตกฟ้าร้องอะไรน้ำก็มีโอกาสที่ ซึมไปข้างๆรอบๆในตลาดแล้วโอกาสน้ำท่วมมันเยอะ นะถ้าท่วมน้ำไปไหนอ่ะ บนเราอยู่บนยอดอยู่บนยอดเขาเนี่ย ถ้าลูกหลังเนี่ยมันมันจะซึมไปได้ดีกว่า ทีนี้ แต่ที่จะสร้างก็อย่างที่โยมถามเนี่ย ก่อนขึ้นหอไปอ่ะ มาเล็งๆไว้บ้างแล้วแหละ ที่มันไม่กว้างอะไรแล้ว นะ แต่ว่าพระ เฝ้าดูแลได้ด้วย นะนั่นแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นเราเรามีประสบการณ์ในเรื่อง การก่อสร้างที่เราดูแลก่อสร้างที่พ่อเขา สร้างไว้เราดูแลถ้าจะให้เราดูทุกที่เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเดินบนหลังคาได้สบายอย่างนี้ไม่ต้องพูดละ ขึ้นต้นไม้ยังขึ้นไม่ได้เลย เท้ามันชาอยู่ <coughs> ที่นั่งเนี่ยยังปวดสะโพกเลยก้มไปอย่างเงี้ยปวดสะโพกตรงนี้ ปวดมันระบมมันมันมัน คล้ายๆมันปวดปวดถ้าก้มไปอย่างเงี้ยปวดแหละรู้สึกปวดแหละ ถ้านั่งนานก็ไม่ดียืนนานก็ไม่ดีเดิน สองร้อยเมตรที่ก็ปวดแล้ว <coughs> เราก็อาศัยรถไฟฟ้า อำนวยความสะดวก ทีนี้ อย่างที่อาตมามาอยู่ข้างล่าง มันก็สะดวกเพราะรถมันวิ่งขึ้นได้รถไฟฟ้า แม่ชีเขาซื้อให้ นะเขารวมกัน ซื้อให้เราจะได้ใช้งานดูงาน บางทีดูงานมาไปปลูกต้นไม้ที่ไหนมันมาก็จะ ขับรถไฟฟ้าเนี่ยไปดู ทางนี้ไปดูนี่ถ้าเดินมันไม่ไหวไง <coughs> ถ้าเดินเราไปเดินเดินไปดูไม่ได้หรอก เดินไปก็อาจจะไม่ถึง ถึงก็อาจจะกลับไม่ได้ แต่ถ้ารถไฟฟ้าถ้า แบตไม่หมดนะมันไปได้ เออเนี่ยไปได้มันก็สะดวกขึ้น การทำงานมันต้องดูถ้าไปไกลมันก็ต้องดูนะอาศัยรถ ปิกอัพฝึกรถฝึกงานไปดูงาน อันนี้ถ้าไปยอดเขาไปดูงานก็ต้องใช้รถ รถยนต์นะรถยนต์แหละรถไฟฟ้ามาไปขึ้นไปหนนึง คือมาขับอยู่เนี่ยขึ้นไปหนนึงรอบเขาเนี่ย รู้สึกว่าจะไปสองหนแล้วมั้ง รอบเขาอะไปได้ ถ้าเป็นที่เรียบเนี่ยมันไม่ค่อยกินไฟหรอกถ้าขึ้นเนี่ยมันเบ่งอย่างเดียวใช่ไหม เออมันเบ่งอย่างเดียวมันก็ต้องกิน กินไฟถ้ารถจะกินน้ำมันแหละกินน้ำมันปกติผิดปกติกว่าทางเรียบ นะขึ้นขึ้นเขาแต่ถ้าลงมันไม่กิน นะถ้าลงมันไม่กิน กินในตอนขึ้นน่ะมันต้องใช้กำลังมาก เราเดินขึ้นไปกับเราเดินลงเนี่ย มันผิดกันนะใช้กำลังผิดกัน ไอ้ไอ้ตอนลงมันต้องคอยเบรก ใช่ไหมตอนขึ้นนี่ต้องเบรก ใช่ไหมใช้กำลังมากกำลังขาอะไรพวกนี้ เออเราก็นึกถึงเราขึ้นที่สูงนะขึ้นเนินๆนะเดินเดินขึ้นเนินถ้าคนเดินขึ้นเขาก็จะรู้หรอก นะเดินเดินลงเขามันก็ต่างกัน เนี่ยคือเดินลงเขาบางทีอาศัยต้นไม้บ้างจับบ้างโคนบ้าง เออถ้าเดินขึ้นเนี่ย ต้องใช้กำลังขาอย่างเดียว อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ ที่ญาติโยมเขามาปรึกษา แต่ถ้าร้านอาตมาคิดว่าคงไม่ยากเดี๋ยวบางทีเขาหาเองเนี่ย หามาเดี๋ยวเราก็ทำให้ เราก็บอกว่าหามาก็แล้วกัน เดี๋ยวเราทำให้ นะเขาก็หวังดีเขาก็อยากได้บุญแล้วแหละนะ แต่มาคิดว่า <coughs> คนที่เขามอยพอมีตังค์อ่ะ เขาเขาคงไม่ เราว่ามันคงไม่ยาก นะคนโน้นบ้างคนนี้บ้างอะไรเงี้ย มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม เราทำไว้อะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปอยู่เราอาจจะมาทำแล้วนะ สร้างไว้เนี่ยมันไม่ไม่ได้ไปอยู่แล้ว ก็พระไปอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนี้ต่อไปจะเป็นสวกันหมดแล้วพระ ถ้าอยู่กันนานๆนะ เนี่ยจะเป็นสวกันไปแล้วอันนี้พอมันไม่สะดวกก็ต้องไปอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน ให้มันหายพอแข็งแรงดีก็ไปอยู่ตามกุฏิ นะตามกุฏิไปอยู่บางที่มันอยู่ไกลๆแล้วกุฏิพระเนี่ยถ้าจะเดินตามหากันเอามาไม่เอา สมัยก่อนยังเดินตามกันได้ เดี๋ยวนี้ไม่เอาถ้าเดินตามหาพระ ไม่เอาหรอก โอ้จากนี้ไปดูแต่ตอนนี้ไป ก็เกือบครึ่งกิโลแล้วบ้าง ที่บำรุงอยู่แล้ว เออ หลาย หลายร้อยเมตรอยู่นะ อันนี้ <coughs> เดินขึ้นมันก็ไม่ไหวแล้ว เพราะเราอายุมากขึ้นเนี่ยแม้แต่พระหนุ่มๆก็เถอะ เดินมากๆก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละ ใครเขาก็อยู่ เรียบๆเวลาจะเยี่ยมกัน อะไรกันเนี่ย มันไม่ถึงกับเป็นโรงพยาบาลหรอก เพราะเราทำไม่ได้แต่พยาบาลเล็กๆน้อยๆเจ็บบวมอะไรพวกนี้มันก็พอดูแลกันได้ นะพอดูแลกันได้แต่ก็ป่วยจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปหาหมอ แต่มาไม่เคยไปนอนนะถ้าป่วยป่วยจริงๆอ่ะมาไม่เคยไปนอนนะ บนตามโรงพยาบาลไม่เคยไปนอนค้างนะ เออแต่ที่เคยไปนอนค้างอยู่ไปเฝ้าหลวงพ่อสำรวมอ่ะ สิบเอ็ดคืนที่ฟางฟิดอ่ะ ฟิดทวารบ้างฟิดแขนบ้าง เออเวลาจะเข้าห้องน้ำพอท่านขยับตัวแก๊กเลยเราต้องรู้แล้ว หมอนอนขี้เซาไม่ได้ เนี่ยล้างก้นก็ต้องล้างให้เพราะท่านไม่ไม่สามารถที่จะทำได้มือ นี่นี่บางทีก็น้ำเกลืออีกก็ต้องเอาไปด้วย เนาะ เนี่ยเราไปเฝ้าจน ปกติดีมาอยู่ที่สถานพยาบาลเนี่ย ตอนที่เคยท่านพักอยู่ที่ตุ้มพักอยู่เดี๋ยวนี้ <coughs> พออาตมาค้างอยู่ได้คืนนึงท่านก็บอกให้พระองค์อื่น มาดูแลบ้าง เราก็เข้าใจ ท่านก็อยากจะให้เราไปทำงานแทน ไอ้ที่เคยที่เราหยุดไปสิบกว่าวันแล้วสิบเอ็ดวันน่ะเอองานในวัดมันก็ไม่เดินใช่ไหมเล่าเพราะเราเป็นหัวหน้าก็ได้เป็นหัวหน้าทีมอะ แต่ทีนี้ก็ไม่มีใครไปสั่งงานหรือว่าไม่มีผู้นำอะ เออท่านก็คงจะให้เราเนี่ยไปดูด้วยไปทำตรงโน้น คนที่ทำไม่เป็นก็มาดูแลตรงนี้ นั่นแหละคือการใช้งานจริงเราจะดูแลท่านได้ดี นะเราไม่ได้ละเกียดล้างก้นอะไรต่ออะไรเนี่ยเราไม่ได้ละเกียจหรอก เดี๋ยวเพราะว่า ปกติ เราเป็นฆราวาสเนี่ยโอ้ยลงตะไคร่บางที ไปโดนขี้หมาเนี่ยโอ้ยมันต้องไปสางขี้หมามันเหม็นนะ เออต้องไปสางก็อะไรเราก็ต้องทำใจไว้ก่อนเออเรามาอยู่นี่เราสบายอ่ะ นะมาอยู่อย่างนี้สบาย เพราะว่าเราเรา <coughs> เคยผ่านอุปสรรคพวกนี้มา เรื่องความน่าละเกียจอย่างเงี้ย น่าละเกียจอยู่สิ่งเหล่านี้เออเราผ่านมาแล้วเดี๋ยวมาอยู่อย่างนี้ก็สบายแล้ว เพราะว่ามันไม่ยากเย็นอะไร แล้วก็เป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยครูบาอาจารย์แหละ พอทำไม่ได้ทำได้เขาเขาก็คงไม่ให้เราไป ทำให้เราแม่ นะใครล่ะเอออย่าให้อยู่ๆไปล้างก้นคนอื่นเขาอะไปล้างก้นตัวเองอะ โยมปกติดีๆโยมจะให้ใครไปล้างก้นเราไหมล่ะ เออถ้าทำได้เนี่ยทำได้ก็ช่วยเหลือตัวเอง นะ เดี๋ยวนี้ก็ ห้องน้ำก็สะดวกมีไอ้ที่ ฉีดล้างก้นอะไรต่ออะไรเงี้ย คราวนี้ถึงมีที่ฉีดแต่มันไม่สะดวกเลยเกินมือที่ วางมันปิดทะลุเลยนะ แผลตัวแค่จะทะลุเลยไหล่ก็ เสียเดินไม่ได้ เวลาท่านจะให้มันแขนมายืดได้ก็ท่านก็มานะหิ้วของหนักๆก็หิ้วน้ำบ้างอะไรบ้างให้แขนมันยืดไง ไปอยู่นั่นก็ดีหมอเขาก็เฟือก <laughs> เขาเฟือกก็งออยู่อย่างเงี้ย <laughs> มันก็ติดเลยทีเอ็นนะนะ <laughs> มันไม่ได้ยืดผมไม่ได้เข้ายืดไปให้อ่ะ เออยืดอย่างเงี้ย เออแผลมันอาจจะหาย <laughs> แต่เอ็นมันมันยืดมันติดไง พังผืดก็ติดอะ ช่วงไหล่เพื่ออะไรเนี่ย ท่านก็พยายามว่าโอ้ยมันหนักจังเลย หิ้วน้ำบ้างหิ้วกระป๋องซี่บ้างอะไรต่ออะไรเพื่อให้แขนมันยืดได้ เราใช้เวลาก็ได้โอ้โหมันลำบากก็มาปวดแล้วการยืดอ่ะ นี่แหละคือ <coughs> ความยาก ถ้าเรามีเงินเราก็ทำไม่ได้แต่นั้นแหละไม่ว่าอะไรหรอกเลย เออเราเป็นผู้นำนะถ้าโยมไว้ใจ เชื่อใจในการที่เราดูแลเงินของญาติโยมก็ ก็ก็ช่วยๆกันอย่างที่โยมว่าแล้วเนี่ย เก้าบาทยี่สิบบาททำไป นะทุกวันพระประโยชน์สักยี่สิบบาท เออสิบบาทแล้วก็ว่าไป มาปิดการเออมันไม่ได้ทำครั้งเดียวนี่ใช่ไหม หินทรายอ่ะ มันไม่ใช่เม็ดเดียวนี่ปูนก็ไม่ใช่ลูกเดียวนี่มันหลายลูก นะ ปูนเดี๋ยวนี้ก็แพงกันด้วยนี่ อย่าถูกๆก็ต้องร้อยกว่าขึ้นไปแหละ ตาเสือไม่รู้เท่าไหร่ถ้าตาช้าง ปูนแดงว่ามาร้อยสามสิบสี่สิบอะประมาณนั้นแหละ มันไม่เหมือนสมัยก่อนมามาสมัยก่อนมันยี่สิบกว่าบาทนะ ปูนตาเสือไปยี่สิบสี่บาท แล้วก็ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> มามาไม่ใหม่ลูกไปยี่สิบสี่บาท เอออย่างมากกับปูนแดงกาช้างหรือตาพญานาคเนี่ยขาเดียวกัน อย่างมากไม่เกินยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้ายี่สิบหกบาทไปถึงสามสิบ แต่ค่าเงินมันแพง เดี๋ยวนี้ค่าเงินมันถูก นะค่าเงินมันถูกไปซื้อใช้เงินมาก ถ้าค่าเงินแพงอ่ะ เออมันก็ใช้เงินน้อยเหมือนเงินไทยก็เงินเงินกีบของลาวอะ บาทนึงเท่ากับหกสิบกีบแล้วก็หกร้อยกีบหรือไง โอ้แสนหนึ่งเท่ากับหกกี่ล้านก็ไม่รู้โยม มันเป็นเงินไทยอะแสนหนึ่งเนี่ย เท่ากับกี่ล้านเขาก็ไม่รู้นะ โอ้แพงเงินเขาเขาถูกไง อย่างนี้เราเพราะเราวัด เอ่อแพงมันก็ยังสู้ประเทศอื่นก็ไม่ได้ อย่างมาเลเซียแต่ก่อนนี้เขาเขาก็แพงกว่าเราแต่สิงคโปร์ยิ่งยิ่งร้ายหนักเลยเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ากี่ดอลลาร์ นะ สมมติว่าเขาดอลลาร์หนึ่งเท่ากับหนึ่งบาทของเขาว่าแหละ ของเราเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ก่อนมันสิบหกบาท ต่อหนึ่งดอลลาร์ นะถ้าของเงินอเมริกาสมัยก่อนมัน ก็ยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย หรือห้าสิบกว่าก็ไม่รู้ ไม่ได้ดูหรอกว่ามันเท่าไหร่ นะ ห้าสิบ บาทเราเนี่ยก็เข้าเป็นบาทเดียว มันต่างกันค่าเงินต่างกัน อันนี้แหละ <coughs> พวกเราทั้งหลายถ้าทำได้ก็ทำกันไปนะ มีโอกาสมีลมหายใจก็ทำไป เนี่ยเราจะได้มีที่ระลึก บอกตรงนี้เออเขาสร้างเฮ้ยเราก็ร่วมสร้าง นะ มันก็ต่างๆก็ได้ใช้พัดลมใช้ แอร์คงไม่ติดให้แล้ววะ ใช้พัดลมนะ เออถ้าจะเอาแอร์ตรงนั้นก็ไม่ไม่เหมาะถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ โซลาร์เซลล์อ่ะ มันไม่เหมาะเพราะมันอยู่ร่มไม้ ก็คงจะใช้ไฟฟ้าสองห้องก็คงจะใช้พัดลมเนี่ย สองตัว น่าจะกินเนื้อที่ได้ เอออย่างเงี้ยเกียร์พัดลมเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเออตัวเนี้ยเกียร์สามก็ พอควรแล้วนะ ถ้าเกียร์สองมันหน้านี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน มันร้อน ถ้าหน้าหนาวก็ไม่เอาเลย <laughs> ไม่ต้องเปิด <laughs> ไม่ต้องเปิด เพราะว่าอากาศจากที่หนาวนั้นมันมากกว่าพัดลมนี่เราไปเพิ่มพัดลมก็ว่าก็หนาวเว้ย ไอ้ตอนนี้มันต้องใช้นะหน้านี้มันต้องใช้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เออมันมันต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละ ซื้อมาแล้วก็ต้องเป็นเงิน เปิดแล้วก็ต้องหมุนหรือว่าก็ต้องเป็นเงิน ของทุกอย่างเหมือนเราเดินมาทางมาเนี่ย ใช้เงินมาไม่ได้มาจากบ้านเนี่ยใช้ทั้งนั้นแหละมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ เออมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะเสียน้อยหน่อย นะ ก็อาจจะเสียน้อยหน่อยถ้าอยู่ไกลก็ไม่แน่เหมือนกัน นะอยู่ไกลก็ต้องเสียบ้างเพราะก็ตาม ระยะทางนะ นั่นแหละอันนี้ก็พวกเราก็พอเข้าใจได้ นะถ้าใครก็ไม่อยากให้ ใช้เงินมากหรอกถ้าประหยัดได้มันก็ดี ถ้ารถไฟฟ้าล่ะ มันก็ต้องใช้มันต้องใช้ชาร์จแบตก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าเออชาร์จแบตครั้งนึงมันใช้เงินกี่บาทเป็นเงินกี่บาท เราก็น่าจะถูกกว่าน้ำมันนั่นแหละ นะถูกกว่าน้ำมัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราคงจะเรียนรู้ นะเรียนรู้เรื่อง การมีสถานที่สร้าง สถานที่ให้เราได้ ดูแลกัน นี้เราทำเนี่ยอานิสงส์มันก็มีด้วยว่าเราจะในปัจจุบันหรืออนาคตแต่เราจะ เป็นผู้ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เราเราคิดว่าเราทำงานแล้วป่วยไข้เนี่ย มันสะดวกไหมล่ะ นะคนไหนไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ ถ้าทำงาน หาเงินได้เยอะ นะหาทรัพย์ได้เยอะถ้าป่วยไม่มากก็เออมันก็ไม่ต้องหยุดไม่ต้องไปหาหมอบ่อย มันก็เป็นบุญอย่างนี้ได้ ป่วยแล้วทำงานก็ไม่ได้เงินก็ไม่มี นะมีแต่เสียครับเสีย แล้วเสียไม่ต้องกระทั่งคนที่ต้องไปดูแลอีก เออแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีโรคกันว่าเป็นลาภประเสริฐ ในนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของพวกเรา นะบุญกุศลของพวกเรา ถ้าเราสร้างบุญไว้ดีเหตุไว้ดี เนี่ยเราก็จะได้รับความสุขการที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มันก็มีความสุขอย่างหนึ่ง ไม่มีแล้วไม่มีใครเลยที่อยากจะให้ เจ็บป่วยอ่ะมันไม่มีใครเลยไม่มีใครปรารถนาเรา ไปทำบุญที่ไหนปรารถนาให้มันป่วยมันไข้จะมีไหมจะมาถามอย่างนี้ไม่มีใครหรอก นะมีแต่เออไม่อยากป่วยก็ไม่อยากไข้ นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าพวกเราเดี๋ยวก็อดไม่ได้หรอก นี่มันเรื่องของวิบาก เนี่ยเรื่องของวิบากที่เราได้รับผลเนี่ย ป่วยไข้ จะมากจะน้อยเนี่ย มันก็แล้วแต่ กรรมที่ทำมาเราไม่เห็นแต่เราไม่ว่ากันเราเอาอยู่ปัจจุบัน นะให้เราอยู่กับปัจจุบันว่าป่วยก็ต้องดูแลกันไป นะแม้แต่ตัวเองเราก็ต้องดูแล เนี่ยป่วยไข้ก็ต้องดูแลให้ให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อสร้างความดีไว้ นะถ้าตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้ พูดคุยกับใครก็ไม่ได้สื่อสารจะ เป็นยังไงจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ มีชีวิตเนี่ยดีที่สุดแล้ว แต่ถ้ามีชีวิตเนี่ยไม่ทำความดีตายไปดีกว่า เพราะมันตายตั้งแต่ยังไม่ยังไม่ตาย นะ มันตายจากความดีไง ไอ้ที่คนที่ไม่ตายก็คือหมายถึงว่า มันตายแต่ตัวชื่อมันไม่ตายความดีมันยังมีอยู่ แล้วตายของวิบากของคนที่ ทำความดีจะไปสู่ ต่ำที่สุดก็มนุษย์นี่แหละ มนุษย์เนี่ยแต่คราวนี้ เป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยถ้ามีบุญก็ คงไม่ลำบากอะนะไปเกิดที่พ่อแม่ พอมีอันตะกินแล้วแหละ แต่ยากจนเนี่ยบุญมันไม่พาไปเกิดคนที่ยากจนหรอก แต่ถ้าคนมีบุญน้อยไม่ค่อยมีบุญก็ไปเกิดที่พ่อแม่ยากจนลำบาก ก็ได้มันมาจากกุศลของแต่ละท่านแต่ละคน มันไม่เหมือนกันไง เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าความสุขความสะดวกความสบาย มันต่างกันการกินการอยู่ เนี่ยมันไม่เหมือนกันนี่เรื่องของวิบาก นะ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทั้งหลายเชื่อพระพุทธเจ้าว่าคนเรามีกรรม นะก็บอกว่า อย่าตื่นอะไรอย่าเชื่อมงคลตื่นข่าว ให้เชื่อกรรมคือการกระทำ จะดีจะชั่วมันอยู่ที่การกระทำของพวกเรา ถ้าหากว่าเราเชื่อโอ้เฮไหนก็ไปมาไหนไหนดีก็ไปไม่ได้ แต่คนที่สุดก็เหนื่อยเปล่าเอาดีก็ไปได้ เหนื่อยเปล่าเสียเงินเสียทอง เพราะไอ้สถาที่เราความเชื่อ มันไม่เท่ากันปัญญามันไม่เท่ากัน นะส่วนใหญ่ที่ไปอยากจะรวยกันทั้งนั้นแหละ ถ้าคนเขารวยแล้วก็ไม่ไปหรอก อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่กับบ้านทำมาหากินได้ไปทำไมล่ะ เออไปทำไมล่ะ ใช่ไหมทำมาหากินได้อยู่ไปทำไม ไอ้คนที่มันไม่มีขอบเขตแล้ว หวังรวยอะแล้วมันรวยได้ไหมทุกคนนะเหมือนที่เขาบอกว่า คนจะเสมอกัน เออ พูดได้แต่มันเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกนี้เปรียบเทียบและอุปมา ใครมีหน้าที่ปราบแผ่นดินให้มันเสมอกันเหมือนหน้ากองอะ หรือแม่น้ำลำคลองอะ ในน้ำน่ะมันเสมอก็จะมีคลื่นบ้างมันก็ยังเสมอ นะถ้าปราบแผ่นดินได้แล้วคนคนนั้นจะทำให้คนเสมอกันได้ แต่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ ใครจะทำได้เออ แต่คำพูดของคนเนี่ยมันก็โลมกันนะไอ้คนเชื่อก็เชื่อจริงๆหัวปักหัวปั๊มเลยไม่มีปัญญาในการพิจารณาว่า มันเป็นไปได้ยังไงคนมันจะเสมอกัน เออจิตใจคิดยังไม่เหมือนกันเลย มันจะไปเสมอกันได้ยังไง แล้วที่ก็บอกว่าเสมอศรัทธาเสมอกัน ทิฏฐิเสมอกันปัญญาเสมอกัน มีจาคะบริจาคเสมอกันมีปัญญาเสมอกันเออใช่อย่างนั้นได้หรือว่าคนนั้นจะมาจากตระกูลไหน พ่อแม่ชื่ออะไรเขาไม่จำกัดดิ นะจะรวยหรือจนก็ไม่จำกัด ขอให้มีศีลเสมอกัน นะมีศรัทธาเสมอกันความเชื่อเสมอกันทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะไม่เชื่อเหมือนคนตื่นข่าว เฮที่ไหนก็ไปที่นั่น จบแล้วมาไม่เอานะ เนี่ยมาไม่เอา อย่างนี้ก็วันนี้ก็ได้ ปรารภกับญาติโยมคุยทำความเข้าใจ นะโยมจะสร้างเอาคิดดำริสร้างเอาเราทำให้ได้หาเงินมา ตอนนี้เราก็ยังไม่เสร็จ นะก่อสร้างยังไม่เสร็จที่เราจะทำมีเยอะแยะนะ นะ แต่สร้างของพระเนี่ยมันมันไม่ยากหรอก บางทีนะ จะซ่อมแซมกุฏิอะ โยมเขาก็เคยปรึกษากับโยมไว้เขาบอกว่าขอให้บอก สมมติสมมติอะ ถ้าถ้าซ่อมกุฏินะเปลี่ยนราคาใหม่อะไรใหม่ทำกันนกทำอะไรด้วยประมาณหลังละแสน เหลืออีกสองหลังสองหลังสามหลังเขาเขาให้บอกกับเขาได้เลย นะให้บอกกับเขาได้เลย มันไม่ยากคนมันมีตังค์แล้วนะ แล้วมีศรัทธาด้วยมีปัญญาด้วยแต่เราก็ยังไม่บอกเห็นพระก็บอกว่ายังเออมันยังใช้ได้อยู่ นะมันยังใช้ได้อยู่ ก็ใช้ไปก็ว่าไปเดี๋ยวถ้าเราสิ้นไปแล้วก็ทำกันเองก็แล้วกันนะ <laughs> ทำกันเองก็แล้วกัน <laughs> ไม่ว่ากันเราไม่ห่วงนะเรื่องนี้เราไม่ห่วงหรอก เออไม่ห่วงว่าใครจะทำดีกว่าเราเราไม่กลัวหรอกนะไอ้บางที่จะไปทำเกินหน้าก็บอกไปทำเกินหน้าเกินหน้าที่ เออมีเรื่องมีราวกันโอ้ตายเราไม่เอาหรอกใครทำดีเอาไม่ว่า บอกเรามาปรึกษาเรา แต่ยังมีกำลังมีอะไรมีพวกพ้องเราไม่ว่าหรอก แต่ทำดีจะไปไปไปขัดทำไมเล่า เขาจะทำดี นะทำดีก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านเนี่ย จะมีความสุขมีความเจริญ มีหน้าที่ในการงาน นะป่วยไข้ก็ขอให้รักษากันหาย จะได้อยู่กันยืดยาว ไปได้นานๆ จะได้สร้างบุญสร้างกุศลตราบเท่าชีวิตของเราจะหาไม่ ขอให้มีความสุขมีความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ